สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Romance Angel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาถามไพ่กันนะคะโดยการ Pick a card นะคะว่า คุณนะคะชอบรถคันไหนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาถามไพ่กันว่า ตัวคุณเองนะคะ จะมีข่าวดีอะไรนะคะ ในเดือน กันยายนนะคะ2564 ที่จะถึงนี้นะคะ เดี๋ยวไอวี่ก็มีรถให้คุณเลือกนะคะทั้งหมด3คันนะคะก็จะมีรถ สีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีแดงค่ะ ขอให้คุณนะคะหยุดเวลาไว้สักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็เลือกรถคันที่คุณชอบไว้ในใจได้เลยจ้ะ โอเคนะคะเลือกได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือก รถบิทเทิลนะคะหรืออะไรนะรถเต่าคันนี้นะคะสีฟ้าอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณจะได้รับข่าวดีอะไรนะคะ ในช่วง เดือนกันยายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนที่แท้จริงของคุณก่อนนะคะ ตัวตนที่แท้จริงของคุณในเวลานี้นะคะคุณต้องการที่จะ อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอยู่คนเดียวไม่อยากออกบ้านไม่อยากไปไหนไม่อยากทำอะไรเลย อยากจะปล่อยใจให้ล่องลอยไป อยากพักผ่อนอยากรีแลกซ์นะคะบางครั้งตัวคุณเองก็แบบว่า ในค่ำคืนนะคะคุณก็จะแบบ เครียดนะคะวิตกกังวลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะคุณจะเครียดไปหมดทุกอย่างนะคะ ตัวคุณเองนะคะเป็นคนที่รักสัตว์นะคะชอบธรรมชาตินะคะ ชอบดนตรีนะคะแล้วก็ชอบเสียงเพลง คุณคิดที่จะ มีเป้าหมายในชีวิตนะคะคุณมี พลังงานธาตุลมด้วยนะคะธาตุไฟนะคะ ก็ธาตุน้ำ ก็มีพลังงานธาตุดินด้วยนะคะ คุณคิดที่จะออกไปข้างนอกนะคะเผชิญโลกกว้างนะคะคุณมีโฟกัสนะคะมีเป้าหมายที่อยู่ข้างหน้าว่าเอ้ยฉันควรจะทำอะไรดีแต่ว่าเป้าหมายของคุณน่ะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เป้าหมายของคุณมันเหมือนมันอยู่ไกลอ่ะมันอยู่ไกลเกินที่คุณจะใฝ่ฟ้าและเอื้อมถึงได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะคุณก็บอกว่า ฉันนี่แหละฉันอยากจะ ฟ้าเป้าหมายไอ้ที่ว่ามันอยู่ไกลน่ะ อยากจะเข้ามา อยากจะเอาเข้ามาอยู่ใกล้ๆฉันแล้วฉันจะต้องใฝ่ฟ้าเอามันมาให้ได้นะคะ คุณจะต้อง balance จิตใจของตัวคุณเองนะคะ บางคนนะคะก็มีประมาณว่า จิตใจล่องลอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเดี๋ยวแบบประมาณว่าเฮ้ยเดี๋ยวอันนู้นก็ได้ไหมเดี๋ยวก่อนดีไหม เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องรีบทำเดี๋ยวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คุณเป็นคนเหมือนจิตใจโลเลซะมากกว่านะคะ คุณจะต้อง balance จิตใจตัวเองก่อนนะคะช่วงนี้นะคะ เลขที่เกี่ยวกับข้องกับคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะจะมี32นะคะ เลข31นะคะ เลข38เลข3แล้วก็เลข19ค่ะเลขเหล่านี้นะคะจะเป็นตัวเลขทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะหรือเป็นเลขที่คุณชื่นชอบก็ได้นะคะ ถ้าพลังงานเราตรงกันนะคะเดี๋ยวเราไปต่อเลยจ้ะทุกคน วันนี้ไอวี่จะใช้เป็น ไพ่สำรับนี้นะคะถามไพ่ทาโร่นะคะว่า ตัวคุณเองนะคะจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะในเดือน กันยายนนะคะคุณจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ จะดูเหมือนว่างานคุณเยอะเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะคุณจะมีงานหนัก เข้ามาเลยอะ งานที่ได้เงินนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเหมือนเงินของคุณนะจะเป็นเงินหมุนนะคะ คุณรอคอยนะคะ คนรักของคุณ ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ คนรักของคุณจะเข้ามามอบความรักความชัดเจนให้กับคุณนะคะ คุณจะมีความสุขนะคะด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาจะมาหาคุณนะคะมามอบถ้วยนะคะมามอบความรักนะคะที่ชัดเจนความรักที่บริสุทธิ์ให้คุณนะคะ แต่ในตอนนี้นะคะ คนของคุณน่ะยังคิดว่า จะเป็นไปได้หรออะไรเงี้ย ในกรณีที่คนมีแฟนเนาะหรือว่ามีคู่เนาะจะเป็นไปได้หรอว่า ฝ่ายตรงข้ามของเขาอ่ะ ก็หมายถึงคุณเนาะจะเป็นไปได้หรอว่าคุณน่ะจะรับรักเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ไพ่ออกมานะคะว่าคุณน่ะได้มีการเฉลิมฉลองกันนะคะมีความสุขนะคะเรื่องเงินนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ คุณจะได้เงินนะคะได้เงินจากการทำงานนะคะ มีโชคด้านการเงินได้ด้านการงานนะคะ คุณจะเหนื่อยนิดนึงนะคะด้านการงานคุณจะเหนื่อยหนักนิดนึงแต่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะไพ่บอกว่าคุณน่ะ พยายามนะคะ balance จิตใจตัวเองนะคะให้มีความตั้งมั่นนะคะมั่นคงกับจิตใจของตัวเองนะคะแล้วสิ่งที่คุณจะได้เข้ามานะคะในเดือนกันยายนนะคะก็จะเป็นความโชคดีด้านการเงินนะคะ เอาละค่ะถ้าพลังงานของ เราตรงกันนะคะก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะถ้าอยากจะให้ได้เงินเข้ามานะคะคุณก็ช่วยกดติดตามให้วี่แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคน ค่ะเดี๋ยวไปต่อนะคะสำหรับ ผู้ที่เลือกรถนะคะอีกคันต่อไปนะคะ คันต่อไปสีอะไรเอ่ยจำไม่ได้เนาะสีแดงแล้วกันเนาะนี่นะคะ รถสีแดงนะคะคันต่อไป คนที่เลือกรถกองสีแดงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะเป็นเช่นไรนะคะแล้วก็ ในเดือนกันยายน 2564 นี้นะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับนะคะเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวมาดูตัวตนที่แท้จริงของคุณก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะวี่มองว่าคุณนะคะกำลัง balance ตัวเองอยู่นะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณพยายามที่จะปรับสมดุลร่างกายของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้คุณมี power นะคะมีแรงที่จะทำงานหรือว่าขับเคลื่อนสิ่งต่างๆนะคะแต่ตอนนี้คุณบอกว่า ฉันไม่มีแรงแล้วอะไม่มีแรงไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่รู้จะ ไม่คิดจะทำอะไรแล้วอะหมดเรี่ยวหมดแรงเหมือนกับเบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อแล้วฉันไม่รู้จะทำอะไรแล้วตอนนี้นะคะ คุณต้องรออีกหน่อยนะคะตอนนี้นะคะไพ่บอกว่าอยากให้คุณนะคะ ถ้ารู้สึกเหนื่อยนะให้คุณนะสวดมนต์นั่งสมาธินะคะขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อที่จะได้ สมหวังนะคะ ไพ่ชุดนี้จะมีพลังงานของธาตุไฟมาด้วยนะคะธาตุลมธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำนะ ตัวคุณเองนะคะเป็นคนที่ชอบดนตรีสายลม ชอบธรรมชาตินะคะรักธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ชอบดอกไม้ ชอบสวนบางคนก็จะทำงานด้านสวนนะคะบางคนก็จะทำงานแบบ การเกษตรก็ได้นะคะบางคนแบบเป็นนักสะสมเป็นคนชอบต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยชอบธรรมชาติมากๆนะคะบางคนอาจจะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะเป็นสุนัข นะคะ คุณเป็นคนที่ ต้องการแสงสว่างต้องการความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้รับนะคะ ในวันนั้นนะคะวันที่คุณประสบผลสำเร็จคุณจะได้รับนะคะ ความสุข นะคะ เอาละค่ะเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะที่รถสีแดงนี้นะคะก็จะมีเลข19นะคะ ขอโทษค่ะ16นะคะ26นะคะ33นะคะแล้วก็29ค่ะ ถ้าพลังงานของคุณและไอวี่ตรงกันนะคะเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะคะเดี๋ยวเราจะถามไพ่ให้นะคะว่า กันยา64นะคะคุณจะมีความโชคดี ด้านอะไรบ้างนะคะ ไอวี่เจ็บคอ นี้เจ็บคอมากเหมือนจะป่วยเลยอะ มือไม้อ่อนมือไม้สั่นทำงานหนักมากช่วงนี้ คนที่เข้ามาดูไพ่ชุดนี้นะคะจะเป็นคนที่แบบ เข้มแข็งนะคะมียศมีหน้าที่การงานมียศมีตำแหน่งที่ดีนะคะ คุณจะได้เงินจากการทำงานนะคะ ได้เงินนะคะคุณจะต้องทำงานเหนื่อยหน่อย แล้วคุณจะได้เงินนะคะคุณมียศตำแหน่งที่ดีนะคะ หากเป็นคนผู้ชายก็จะเป็นคนที่หล่อนะคะผู้หญิงก็เป็นคนที่สวยนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีเพศตรงข้ามนะคะเข้ามาหาคุณนะคะมามอบความรักความชัดเจนให้คุณนะคะ คุณจะรอคอยเขาอยู่หรือเปล่าถ้าคุณรอคอยนะคะด้านความรักนะคะคุณก็จะได้คนที่คุณรักนะคะ เข้ามาหาคุณนะคะหรือไม่คุณรอคอยแฟนอยู่นะคะแฟนก็จะ เข้ามาคุยกับคุณนะคะปรึกษาหารือกันนะคะด้านการเงินนะคะก็ยังช่วงนี้ของคุณก็ยังเป็นแบบว่าเงินหมุนอยู่นะคะ เหมือนกับคุณอะทำงานหนักใช่ไหม ทำงานหนักมีออเดอร์เข้ามาหรือว่าคนที่ขายของออนไลน์เงี้ยมีออเดอร์เข้ามาก็จะต้องแบบใช้เงินนะหมุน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 เงินทำงานหนักๆนะคะถึงจะได้เงิน บางครั้งนะคะ รู้สึกว่าตัวคุณเครียดนะคะ ขอให้คุณนะคะ พักผ่อนนะคะ คุณเครียดมากเลยนะคะ เรื่องการงานการเงินนะคะ คุณเครียด ไม่ต้องไปเครียดนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณจะสำเร็จนะคะ ในเดือนกันยานะคะ คุณจะสำเร็จก็เป็น King of Cup เลยนะคะ เป็นราชาถ้วยเลยนะคะ คุณจะได้เงินก้อนเข้ามานะคะ มีเงินก้อนเข้ามานะคะ จะสำเร็จจากการทำงานนะคะ ไอวี่ขอให้คุณนะคะ โชคดีนะคะ มีความสำเร็จนะคะ เอาละค่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะ ตรงกับคุณนะคะ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้ไอวี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ผู้ที่เลือกรถคันสีแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ไอวี่ไม่ได้ตัดคลิปนะคะ ไม่ได้ตัดต่อนะคะ ก็อยากให้คุณนะคะ ได้ดูแบบว่าเรียวๆไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ รถสีเขียวนะคะ รถสีเขียวคันนี้นะคะ เหมือนรถของใครเอ่ย <laughs> รถคันนี้เหมือนของใครเอ่ย สีเขียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คนที่เลือกรถสีเขียวนะคะ กองที่3นะคะ ดูตัวตนที่แท้จริงของคุณก่อนนะคะ ว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ แล้วเราค่อยไปดูว่าโชคดีของคุณในเดือนกันยานี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนะคนกองนี้นะคะ ได้ไพ่กลับหัวหมดเลยนะคะ ทุกใบเลย เมื่อก่อนนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ อันนี้ไอวี่เท้าความถึงเมื่อก่อนนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบดนตรี ชอบฟังเพลง ชอบดอกไม้ ชอบแสงแดด สายลม อะไรเงี้ย เป็นคนรักธรรมชาติ แต่เดี๋ยวนี้คุณไม่ได้ชอบแบบนั้นแล้วอะ ตัวคุณเองเหมือนแบบ ไม่ชอบเหมือนแบบ เหมือนตัวคุณน่ะเครียดมากๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณปวดหัวมากใช่ไหม ตอนที่คุณมาดูเนี่ย คุณเคยที่จะโฟกัสสิ่งดีๆ เคยที่จะโฟกัสแบบ โฟกัสในเรื่องการงานการเงินของคุณน่ะ แต่ตอนนี้เหมือนทุกอย่างมันหยุดอะ เหมือนคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานอะไรแล้วอะ แต่คุณไปโฟกัสเรื่องอื่นแทนน่ะ คุณไปโฟกัสเรื่องอื่นแทน มองว่าคุณน่ะไปโฟกัสเรื่องหัวใจของคุณนะคะ คุณไปโฟกัสคนในดวงใจของคุณมากกว่างานนะคะ คนที่เลือกรถคันสีเขียวนะคะ คุณจะไปโฟกัสสิ่งที่คุณรักอะ ไปโฟกัสคนรัก ไปคอยมองว่า ไปคอยแบบจ้องจับผิดคนรักของคุณอยู่อะ เหมือนคุณกลัวอะไรสักอย่าง เมื่อก่อนเนี้ยคุณคิดว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณและคนที่คุณรัก คนที่คุณนึกถึงอะ มันมีความสุข มีความสมบูรณ์ มีอะไรที่สมบูรณ์แบบนะคะ มีทุกอย่าง มีเพียบพร้อมไปทุกอย่างเลย เหมือนตัวคุณเองเมื่อก่อนเนี่ยคุณแบบมีเงินเยอะ มีความสุข มีความสมบูรณ์ต่อหน้าที่การงานของคุณนะ คุณแบบ อิ่มอะ เหมือนจุดอิ่มตัวแล้วอะ ณ ตอนเนี้ยคุณก็เลยแบบ ไม่อยากได้มัน ไม่ บางคนอาจจะทำงานจนแบบเกษียณแล้ว มีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งแล้ว ก็เลยไม่อยากทำงาน อยากอยู่เฉยๆก็ได้ อยากปล่อย ตัวปล่อยใจให้แบบอยู่กับธรรมชาตินะคะ คุณเคยช่วยเหลือคนอื่น คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าใครจะตกทุกข์ได้ยากอะไรเนี่ย คุณน่ะช่วยเหลือเขามาตลอดเลย แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมานะตอนเนี้ย คือคุณช่วยใครก็เหมือนกับเวลาคุณเดือดร้อนน่ะ ไม่ได้มีใครเข้ามาช่วย ไม่ได้มีใคร เข้ามาช่วยเหลือคุณเลย คุณก็เลยเหมือนกับว่า อยากอยู่เฉยๆ อยากอยู่นิ่งๆ ไม่อยากจะทำอะไร ไม่อยากจะแบบ ซีเรียสอะไรมากมาย ฉันอยากอยู่ของฉันคนเดียวแล้วนะตอนนี้นะ คนที่เข้ามาดูไพ่อันนี้นะคะ คุณมีพลังงานของธาตุลมนะคะ ไอวี่มองธาตุลมธาตุไฟนะคะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ มาครบทุกธาตุนะคะ มาครบเลยนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ที่มาดูนะคะ จะเป็นเลข 3 4 1 0 1 7 แล้วก็เลข 4 ค่ะ ถ้าพลังงานของคุณและไอวี่ตรงกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณจะมีความโชคดีเรื่องอะไรนะคะ ในเดือนกันยายน 2564 นี้นะคะ คุณจะมีความโชคดีเรื่องอะไรคะ ไอวี่ขออนุญาตนะ เจ็บคอมากๆ ตอนนี้คุณกำลังคิดถึงคนรักอยู่อะ ไพ่ออกมาตรงกันที่ทีแรกไอวี่บอกว่า คุณน่ะ ไม่ได้โฟกัสตัวเองแต่คุณโฟกัสเรื่องคนที่คุณรักอะ คุณมองคนที่คุณรักว่าเป็นคน ถ้าเป็นไอวี่ว่าอันเนี้ยชุดเนี้ยจะเป็นผู้ชายนะเข้ามาดูนะ ไอวี่ส่วนใหญ่นะจะเป็นผู้ชายเข้ามาเลือกนะกองนี้ ตัวคุณเองกำลังนึกถึงแฟนของคุณ นึกถึงคน ที่คุณนึกถึงดูเลยแหละอาจจะเป็นแฟนเก่าหรือว่าแฟนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยคุณกำลังนึกถึงเขาอยู่ คุณเห็นว่าเขาเนี่ย มีหน้าที่การงานดีมีตำแหน่งดีเป็นคนสวยนะคะรักของคุณนะคะคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะเขาเป็นคนธาตุน้ำนะคะแล้วก็ธาตุไฟนะคะ คุณบอกว่า คุณหากคุณมีเวลาคุณอยากจะไปหาเขาอยากจะไปพูดคุยอยากจะไปพบเจอเขา คุณเห็นเขาเป็น The Star นะคะคุณเห็นเขาเป็น The Star เป็นคนที่ โดดเด่นในสังคมเป็นคนที่เลิศเลอ perfect ใส่เท้าทุกอย่างสำหรับเขาสำหรับคุณ ไอวี่ไม่ค่อยไหวเลยอะตอนนี้ ตอนนี้ตัวคุณเองเมื่อก่อนเนี้ยตัวคุณเองอะ มีความเป็น The Hangman อยากอยู่นิ่งๆไม่อยากจะสนใจ ไม่อยากจะสนใจเรื่องความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แต่ไพ่บอกว่า เดี๋ยวผู้หญิงคนนี้นะคะหรือว่าฝ่ายตรงข้ามของคุณน่ะ เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะและเขาก็จะ มามอบความรักความชัดเจนให้คุณด้วยแล้วก็ คนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะเขา มีหน้าที่การงานดีนะคะแล้วก็ เขาอาจจะมีฐานะมากกว่าคุณด้วยนะ ตัวคุณเองเป็น The Emperor นะคะเป็นคนที่แบบ มียศมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะตัวคุณเองคือแบบมีพร้อมไปซะทุกอย่างแล้วอะ คุณก็เฝ้ารอคอยนะคะเฝ้ารอคอยวันนั้นที่จะได้พบเจอกันด้วยนะคะนี่นะคะเฝ้ารอคอย แต่ตอนนี้คุณบอกว่า คุณยังจะนิ่งๆอยู่นะคะ แบบเป็น4ดาบอะ ยังไปไหนก็ไม่ได้ ยังจะออกไปไหนก็ไม่ได้ ยังอยู่แต่ใน วังเวียนของชีวิตของตัวเอง ยังไม่มีทางออกเลย คุณยังหาทางออกด้านความรักนี้ไม่เจอเลยนะคะ เอ๊ะ ทำไม ชุดอื่นได้แต่เรื่องงานนะ ชุดกองแรก กองที่1 กองที่2นะคะ ได้ เขาจะมีโชคเรื่องการงาน การเงินนะ ชุดนี้คุณมีโชคเรื่องความรักอ่ะ เนี่ยดูสิ ไพ่ใบสุดท้ายก็ออกมายืนยันว่าคุณจะได้ พบคนที่คุณรักอ่ะ คนที่คุณรักนะคะ ก็จะเป็นแบบ ความรักที่อบอุ่นนะคะ จะมีความรักให้กันที่อบอุ่นนะคะ คนรักของคุณอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ คุณอยากจะดูแลเขา อยากจะ มอบความรู้สึกดีๆให้เขา คุณได้6ถ้วย ความรู้สึกดีๆ มอบให้กัน มีความรักให้กันนะคะ ถ้าเกิดคนผู้หญิงนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่หน้าอ่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่แบบดูมีอายุหน่อยนะคะ ก็เป็นผู้ชายที่อบอุ่นน่ะ ฝ่ายตรงข้ามของคุณน่ะ กลับกันเอาเองนะ ถ้าเกิด ไอวี่พูด ถ้าสรรพนามกลับกันเอาเองเนาะ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายมาดูก็ ฝ่ายตรงข้ามคุณก็เป็นผู้หญิงแล้วกันนะ อะไรอย่างนี้ โอเคนะคะ คุณต้องดูแลเขานะคะ คุณจะได้ดูแลเขานะคะ คนคนนี้นะคะ บางครั้งเขา ไม่ค่อยสบายนะคะ ช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะปวดหัวมากๆ แบบอาจจะเป็นไมเกรนอาจจะเครียดเรื่องงานนะคะ ทำงานหนักนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ บอกเขาอะว่า เธอดูแลสุขภาพนิดนึงนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขอให้คุณนะคะ มีความสุขนะคะ ด้านความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ก็ ขอให้คุณนะคะ โชคดีนะคะ การดูดวงของไอวี่นะคะ เป็นการดูดวงโดยหมู่มากนะคะ ไม่ได้เจาะจงแค่คุณคนเดียวนะคะ จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดอย่านำมาคิดและมาใส่ใจเนอะ แต่ถ้าเกิดตรงขอให้มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้วี่นะคะ ทุกคน และขอให้คุณโชคดีแล้วประสบผลสำเร็จในสิ่งที่หวังนะคะ ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย